สวัสดีจ้า วันนี้พี่กุ๊กไก่จะมาชวนเล่นเกมทายคำจากภาพกันนะจ๊ะ คำที่เราจะเล่นกันในวันนี้คือคำที่ขึ้นต้นด้วยตะ มีทั้งหมดสิบข้อนะคะ ไปเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่ง จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลาค่ะหมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบข้อที่หนึ่ง ตะปูเข็ม ตะปูเข็มตัวเล็กๆที่เอาไว้ทำกระทงนะคะ ข้อที่สอง จากภาพ คือคำอะไรเอ่ย จับเวลาค่ะหมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบข้อที่สอง ตะวัน เราเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ พระอาทิตย์ ข้อที่สาม จับเวลานะคะหมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบข้อที่สาม ตะขบ ลูกเล็กๆสีแดงๆ นกชอบกินค่ะ รสชาติหวานมากเลย ข้อที่สี่ จับเวลานะคะหมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบข้อที่สี่ ตะไบ ข้อที่ห้า จับเวลานะคะหมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบข้อที่ห้า ตะหลิว ข้อที่หก จับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบข้อที่หก ตะขาบ ข้อที่เจ็ด จับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบข้อที่เจ็ด ตะกอน เศษฝุ่น เศษหินเล็กๆที่อยู่ในน้ำนะคะ เราเรียกว่าตะกอน ข้อที่แปด จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบข้อที่แปด ตะลิงปริง รสชาติเปรี้ยวมากเลยค่ะ แต่ถ้าได้พริกเกลือดีๆนะคะ รสเด็ดๆ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ พูดแล้วรู้สึกน้ำลายไหล ข้อที่เก้า จับเวลานะคะ หมดเวลาค่ะ เฉลยคำตอบข้อที่เก้า ตะกร้อ ตะกร้อมีทั้งหมดสามแบบนะคะ อันแรกตรงนี้ตะกร้อสำหรับสอยผลไม้ อันตรงกลาง ตะกร้อสำหรับเกมกีฬา อันสุดท้าย ตะกร้อสำหรับครอบปากสัตว์นะคะ ไม่ให้เขากัดได้นั่นเอง ข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยคำตอบข้อที่สิบ ตะวันตกดิน ทำกันได้ไหมเอ่ย เก่งกันมากเลยนะจ๊ะ เอาไว้มาเล่นเกมกับพี่กุ๊กไก่อีกนะจ๊ะ บ๊ายบาย